Kinkliang
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kinkliang ค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลาร้าบองนะคะ เป็นเมนูของคนอีสานนะคะ ทีนี้วันนี้เราลองทำครั้งแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราดูใน YouTube หลายหลายคนทำนะคะ เราก็อยากทำดูนะคะ ทีนี้เราก็เลยไปควานหาปลาร้ามานะคะ โชคดีที่เราเจอปลาร้าสับมาแล้วนะคะ ปลาร้าสับมาแล้ว เราไม่ต้องมาสับเองนะคะ เราใช้1ถ้วยนะคะ แต่ว่าเราตักมา1ถ้วย แต่เราจะใช้2ถ้วยนะคะ เพราะว่าเครื่องของเราเยอะนะคะ เราทำ2ถ้วย ทีนี้ มี พริกนะคะ พริกขี้หนูนะคะ เรา คั่วแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่นนะคะ ทีนี้ มี ข่า ล้างทุบนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นให้เขาเล็กๆนะคะ หอม กระเทียมนะคะ ล้างทุบหมดแล้ว แล้วก็ตะไคร้ นะคะ เราจะหั่นตะไคร้ด้วยนะคะประเดี๋ยวหั่นตะไคร้เสร็จ เราจะพาของพวกนี้นะคะ ที่เราหั่นเนี่ย ไปลนไฟนะคะ คั่วนะคะ ไปคั่ว เดี๋ยวเราจะหั่น หลังจากที่เรา หั่นข่าเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี้เราก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพา คั่วนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เราก็ ซอย บางๆไว้แล้วนะคะ ตะไคร้ <coughs> ก็หั่นเรียบร้อย นะคะ เดี๋ยวเราพาของ3อย่างนี้ขึ้นไฟนะคะ เราตั้งกระทะนะคะ ค่ะ ลงไปคั่ว ค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มไม่ไหม้แล้วนะคะ แล้วก็หอมมากด้วย เดี๋ยวเราใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ เราใส่หลังเพราะว่าตะไคร้เขาเล็กกว่า หอมมากเลย คั่วเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตำให้เขาละเอียดนะคะ เราตำมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เขาละเอียดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ ปลาร้าลงไป วันนี้เราจะทำแบบสุกนะคะ หนึ่งถ้วยพอนะคะ ก็ดูกับอันนี้ละ เครื่องละ นี่เราก็ทำครั้งแรกนะคะ ทำแบบคนใต้ ที่ดู YouTube เอา หอม เดี๋ยวเราใส่พริก หอมไหมพี่
หอม
ใส่พริกนะคะ พริกนี้เผ็ดอ่ะ
ใส่อีก
<laughs> ใส่อีกเหรอ อ่ะ น่าจะพอนะ พริกที่เราคั่วเองก็หอมมาก แต่พริกนี้นะคะ สีก็ยังไม่แซ่บ เอาค่ะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไฟกันนะคะ โอเคค่ะ สักครู่แล้วนะคะ เราเคี่ยวมาทีนี้
ใส่
ใส่
ใบมะกรูดนะคะ
ใส่ใบมะกรูดฉีก ซอยที่เราซอยไว้เลย
ใส่ให้หมดเลยนะคะ
หอมมากเลย
หอมเหมือนข้าวยำเลยนะคะ
<laughs>
แต่เป็นน้อง
อ้าวโอเคนะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยชิมกัน โอเคค่ะ ทีนี้เราปรุงรสนะคะ เราปรุงรสเราใส่ น้ำมะขามเปียกใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ถ้าเราชิมรสก็โอเคแล้วตอนนี้ ให้โอเคกว่านี้ใส่ผงนัวสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สักนิดนึง ความนัวยิ่งขึ้น น้ำมะขามเปียกด้วยนะจ๊ะ เมื่อกี้เราใส่ ใบมะกรูดเราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไป จัดจานกันนะ ปลาร้า สับนะคะ แบบสุกจ้า
2 hours later.
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินน้ำพริกปลาร้าบองที่เราทำไว้นะคะ หน้าตาน่าทานอยู่นะ รสชาติโอเค ชิมแล้วพาฝากเพื่อนเลยด้วย ทีนี้เรามีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวสวยเราก็มีนะคะ แล้วก็มีผักลวกนะคะ เดี๋ยวเรากินกับข้าวเหนียวก่อน โอเค โอเค อร่อย ผัก กินกับผัก <coughs> โอเคค่ะ อร่อยค่ะ มีข้าวสวยเราก็มีนะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Kinkliang ด้วยค่ะ น้ำพริกปลาร้าบองแบบสุกค่ะเอามีแมงมาด้วย
น้องแมงอยากกินนะคะเห็นของน่ากินเกิน
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ